สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ Number Eight Snap ครับไม่เจอกันหลายวันเลยครับวันนี้นะครับอยากจะมาชวนเพื่อนๆนะครับไปถ่ายรูปรถกันด้วยโทรศัพท์มือถือครับนี่โทรศัพท์มือถือธรรมดาทั่วไปแบบนี้ครับอ่าเดี๋ยววันนี้นะครับมาบอกทริคนะครับในการถ่ายรูปรถให้มันดูดีนะครับด้วยโทรศัพท์มือถือนะครับแล้วก็อธิบายข้อจำกัดเล็กๆน้อยๆนะครับถ้าพร้อมแล้วเราก็ไปลุยกันเลยครับ เรามาว่ากันที่ข้อแรกครับในการถ่ายรูปรถด้วยโทรศัพท์มือถือนะครับเราต้องทำความเข้าใจก่อนนะครับว่าขนาดเซ็นเซอร์ของโทรศัพท์มือถือนี่นะครับมันมีขนาดที่เล็กนะครับ อ่าพอขนาดมันเล็กนะครับเราจะไปคาดหวังให้มันชัดมากๆหรือว่าให้มันเบลอสวยๆเนี่ยมันก็เป็นไปได้ยากนะครับอาจจะต้องใช้เทคนิคในการแต่งภาพเพิ่มนะครับอ่ะ อันนี้ก็คือข้อแรกของเรื่องขนาดเซ็นเซอร์นะครับก็อย่าไปคาดหวังเยอะครับข้อที่สองนะครับเวลาที่เราไปถ่ายรูปรถนะครับถ้าโทรศัพท์ของใครมีเลนส์กล้องข้างหลังแบบนี้นะครับหลายๆตัวนะครับคือมีเลนส์หลักเลนส์ ultra wide แล้วก็เลนส์ tele นะครับอ่ะใครที่มีมาครบทั้งสามช่วงเลยนะครับก็แนะนำนะครับสำหรับคนที่มีกล้อง tele นะครับให้เราถอยออกไปนะครับแล้วกดซูมสองนะครับให้โทรศัพท์เนี่ยมันเปลี่ยนไปหาเลนส์ tele นะครับมันจะได้มิติภาพที่สวยและดูดีนะครับอารมณ์เนี่ยเหมือนเราใช้กล้อง pro บวกกับเลนส์ fix ห้าสิบอะไรแบบนี้ครับมันจะได้มุมที่เป็น tele แล้วก็องศาที่สวยนะครับอ่าส่วนเลนส์ ultra wide นะครับคือเลนส์ที่มันกว้างมากๆนะครับพยายามเลี่ยงได้เลี่ยงครับเพราะว่ารายละเอียดของ ultra wide เนี่ยมันจะทำให้ไม่ได้ภาพที่เราต้องการแบบสมมติเราต้องการเน้นที่ตัวรถเป็นหลักเนี่ยมันจะไม่ค่อยได้นะครับเราใช้ ultra wide ต่อเมื่อมันเป็นเคสที่เราจำเป็นต้องเน้นเอาฉากหลังเยอะๆนะครับถ้าฉากหลังเป็นทะเลหรือเป็นท้องฟ้าใหญ่ๆสวยๆอย่างเงี้ยก็ใช้ ultra wide ได้ครับแต่ว่าก็อย่าไปคาดหวังมากครับ ultra wide เนี่ยคุณภาพไฟล์มันต่อยอดไม่ค่อยได้อยู่แล้วครับมาว่ากันต่อในข้อที่สามนะครับอ่ะกับกล้องโทรศัพท์มือถือนะครับเวลาที่เราไปถ่ายเนี่ยใครที่ใช้โทรศัพท์ที่ราคาอาจจะสูงสักนิดนึงนะครับหรือว่าโทรศัพท์รุ่นใหม่ๆที่มีลูกเล่นนะครับในการถ่ายภาพเป็นไฟล์ RAW นะครับอ่า เอ ดับเบิลยู ไฟล์ RAW นั่นเองให้เราถ่ายเป็นไฟล์ RAW มานะครับไฟล์ RAW คืออะไรเดี๋ยวอธิบายให้ฟังแบบสั้นๆง่ายๆนะครับไฟล์ RAW คือไฟล์ที่มันไม่ถูกปรุงแต่งใดๆทั้งสิ้นครับมันจะไม่มีการปรับเปลี่ยนอะไรเลยเป็นภาพ original ที่เรากดมาเลยนะครับถ้าเป็นไฟล์ JPEG เนี่ยจะเป็นการบีบอัดมาแล้วแล้วก็เกลี่ยสีมาแล้วนะครับเพราะงั้นไฟล์ RAW จะต่อยอดได้ง่ายครับข้อถัดไปครับเวลาที่เราไปถ่ายครับเราต้องเลือก location ให้ดีครับอย่าให้ location มันเด่นกว่ารถเรานะครับอาทิเช่นถ้าเราไปถ่ายฉากหลังเป็นตลาดนัดแบบเนี้ยคนก็จะโฟกัสไปที่ตลาดด้านหลังซะมากกว่านะครับพยายามหาที่มันโล่งๆหรือว่าวิวที่มันค่อนข้างที่จะเป็นหลักเป็นแหล่งแล้วก็สวยนะครับอาทิเช่นใต้สะพานหรือว่า อาจจะเป็นที่กว้างๆนะครับ อะไรแบบนี้ที่มันไม่ถูกดึงดูดสายตาไปจาก object หลักของเรานั่นก็คือรถนั่นเองครับอืมข้อสุดท้ายเลยนะครับ พอเราไปถ่ายมาเรียบร้อยแล้วนะครับ สวยไม่สวยก็retouch ไฟล์ช่วยได้ครับ การแต่งรูปด้วย Lightroom เนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งข้อที่ดีครับทำให้เราได้ภาพที่มันสวยแล้วก็น่าพอใจครับ ส่วนโทรศัพท์ใครที่ไฟล์มันค่อนข้างดีอยู่แล้วก็แต่งภาพเพิ่มได้เยอะเลยก็ทำให้ได้ภาพที่สวยขึ้นนะครับ อันนี้ก็เป็น trick สั้นๆนะครับ เกี่ยวกับคนที่อยากเอาโทรศัพท์ไปถ่ายรูปรถครับคร่าวๆก็ลองวิเคราะห์ตามประมาณนี้แล้วก็ลองออกไปถ่ายดูครับ ถ่ายให้สนุกแล้วคุณก็จะมีความสุขแน่นอนครับสำหรับวันนี้ผมไปแล้วนะครับ ฝากกด subscribe ช่องกดไลค์ด้วยถ้าคุณชอบ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ